ส่วนมากนะครับพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยนะครับที่ทักเข้ามาสอบถามยุทธนะครับไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์นะครับหรือการทักแชทนะครับในทุกๆช่องทางนะครับส่วนมากก็จะถามหลายคำถามนะครับค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแต่ละคำถามเนี่ยก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับอันนี้หมายถึง พี่ๆน้องๆที่เพิ่งเข้ามาโดนแอปเถื่อนนะพวกสินเชื่อเถื่อนอะไรพวกนี้นะนะครับถามว่ามันจะตามนานไหมนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับ แอปที่เรากู้ด้วยนะครับว่าเป็นแบบไหนกี่ตัวนะครับอย่างเช่นฉับไวมงคลเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเดียวๆนะฮะตัวเดียวๆทื่อๆเลยนะครับมันก็จะใช้เวลาประมาณสักสามอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนนะครับแต่ถ้าเป็นสินเชื่อพวก แฟลตนะครับพวกแฟลตสินเชื่อที่จริงใจพวกเงินมีความสุขได้บาทง่ายๆแฮปปี้ตังพวกเนี้ยมันก็จะมีลูกย่อยลูกข่ายนะฮะถามว่ามันมาได้ยังไงนะฮะลูกย่อยอะไรพวกนี้คนที่เจอเขาจะทราบดีนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่เจอนะครับก็จะแจ้งให้ฟังนะครับอย่างเช่นเราไปกู้แฟลตนะครับในยอดแรกนะฮะเราก็มีการชำระโอนคืนนะครับเออภายในเจ็ดวันอะไรประมาณเนี้ยถ้าเราโอนคืนไปแล้วเนี่ย มันเหมือนเป็นการสร้างเครดิตที่ดีนะฮะมิจฉาชีพก็จะพูดแบบนี้เครดิตคุณดีนะครับ มันโอนเงินมาให้คุณเฉยเลยนะครับทุกๆคนก็เจอ ใครไม่เจอไม่รู้หรอกเนี่ยคนรอบข้างเนี่ยเขาชอบมาบอกว่าเอ้า ถ้าคุณไม่กดกู้อีกมันจะโอนให้เราได้ยังไงเนี่ยคนไม่เจอเขาไม่รู้ไงนะครับแต่คนที่เขาเจอเนี่ยโอ้เขารู้กันไปหมดแล้วพอเราจ่ายไปใช่ป่ะเครดิตดีนะคุณน่ะเออโอนเงินมาให้เราเฉยเลย บางครั้งเนี่ยไม่ใช่ยอดเดียวนะมันจะโอนมาให้เนี่ยสามยอด แล้วสามชื่อแอปเลยนะครับเนี่ยแหละที่เขาเรียกว่าลูกย่อยหรือลูกข่ายมันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายๆคนก็จะสอบถามเนาะว่ามันจะตามนานแค่ไหนเนี่ยแหละ มันขึ้นอยู่กับแอปที่เราได้มาเนี่ยมันมีอีกกี่ตัวเพราะฉะนั้นแล้วจำนวนวันเนี่ยมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามแต่ระยะเวลากำหนดของมัน นะฮะเราต้องคอยเช็คไปเรื่อยๆเรื่อยๆแอปนี้ถึงวันนี้นะเอออีกแอปนึงเฮ้ยอีกเจ็ดวันนี่หว่ามันจะไล่ไปเรื่อยๆครับ นะบางคนก็เดือนกว่าก็มีนะครับแต่ว่าถ้าทุกคนเนี่ยบิด ไม่มีการติดต่อสื่อสารอะไรจากมันเลยเนี่ย มันก็จะค่อยๆเบาลงและหายไป นะฮะในส่วนของจะโทรตามญาติเรานานไหมนะครับ คือมันต้องใช้เอ่อ ส่วนตัวของเราด้วยนะครับในการที่จะต้องกล้านะครับกล้าอธิบายกล้าพูดคุยกับญาติพี่น้องเราด้วยว่าตอนเนี้ย ตัวเราเองในมือถือเนี่ยโดนแฮ็กแล้วนะจากมิจฉาชีพนะฮะเวลาโทรไปเนี่ย ไม่ต้องสนใจบอกว่าไม่รู้จักนะฮะไม่ต้องรับถ้ารับสายปุ๊บรู้ว่า เออมันเป็นพวกนี้นะครับก็กดวางสายซะพยายามพูดคุยกับคนรอบข้างให้ได้มากที่สุดนะครับถ้าไม่พูดคุยกับเขาเลยเนี่ยเขาก็ตกใจดินะครับเฮ้ยงงๆเขาจะงงๆแล้ว ชอบแบบมิจฉาชีพเนี่ยชอบพูดแบบเออ เอาชื่อเขาไปค้ำประกันนู่นนี่นั่น พยายามบอกเขาเลยเนี่ยถ้ามีคนเหล่านี้นะครับโทรเข้ามาแล้วมาบอกว่าโอ้ยเอาชื่อคนนู้นคนนี้ไปค้ำประกันอย่าไปเชื่ออย่าไปหลงเชื่อนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยบอกญาติพี่น้องให้โหลดวูคอได้ยิ่งดีนะครับมันก็เป็นการคัดกรองด้วยนะครับคัดกรองแบบในเบื้องต้นนะนะเวลามิจฉาชีพโทรมาเนี่ยมันจะขึ้นคำว่ามิจฉาชีพเลยนะครับ ในส่วนของจะประจานไหมนะครับ เดี๋ยวยุทธจะชี้แจงตรงนี้ก่อนนะครับบางตัวก็ประจานบางตัวก็ไม่ประจานนะครับแต่ละคนเนี่ยจะโดนไม่เหมือนกัน สินเชื่อฉับไวมงคลการประจานเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นหรือไม่เห็นเลยนะครับไอตัวที่มันประจานเนี่ยนะครับมันก็จะมีพวกแฮปปี้ตัง แฟลต เค เค นี่ก็เริ่มประจานแล้วแต่น้อยนะครับนะ เอ่อแฮปปี้ตังแฟลตใจดีไดอารี่ ได้บาทง่ายๆสินเชื่อที่จริงใจเงินมีความสุขอะไรพวกเนี้ยนะครับ นะฮะก็จะแจ้งเพื่อนๆให้ฟังแต่ พวกเราเนี่ยไม่โดนประจานกันทุกคนนะครับมัน ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับยังไงก็คอยรับมือกันให้ดีนะฮะคุณจะล็อกโปรไฟล์ใน Facebook นะครับคุณจะปิดกั้นอะไรก็แล้วแต่ปิดชั่วคราวก็แล้วแต่นะครับขอให้ทำนะครับนะครับพวกนี้มันจะชอบเข้าไปดูนะครับแล้วก็เข้าไปโพสต์เอาภาพเราไปตัดต่อนู่นนี่นั่น มาประจานไปคอมเมนต์ในเฟซของเพื่อนเรานะครับเราก็บอกเพื่อนเราเลยเฮ้ยโอ้ถ้าเหตุการณ์มันมีแบบนี้ลบและบล็อกมันซะมันเป็นเฟซอวตารนะครับที่ปลอมมานะฮะพวกมิจฉาชีพนะฮะ ในส่วนของดอกเบี้ยจะขึ้นไหมกลัวนะครับกลัวกันมากนะฮะเวลาที่เราโดนแอปเถื่อนอะไรพวกนี้ เราอะยังไม่ได้ลบแอปพอเรากดเข้าไปดูที่แอปมันโอ้โหทำไมดอกเบี้ยมันขึ้นอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่ต้องกลัวถ้าคุณกลัวเนี่ยแสดงว่าคุณจะต้องไปหาจ่ายใช่ไหมเออมันย้อนแย้งกันไหมเออ ดอกเบี้ยมันจะขึ้นเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นล้านอะไรผมไม่เคยสนใจนะเพราะว่าเราเนี่ยบิดแล้วเราไม่จ่ายสักบาทครับมันจะขึ้นเท่าไหร่ก็เรื่องของมันครับนะแล้วก็ไปถอนการติดตั้งมันซะลบแอปมันซะไม่ต้องให้อยู่ในมือถือให้มันรกหรอกก่อนที่จะลบแอปออกเนี่ยอย่างที่เราเคยได้ทำกันอะ เข้าไปที่แอปมันนะครับ ไปเข้าไปที่การตั้งค่านะครับการเข้าถึงสิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยไปเลื่อนปฏิเสธให้หมดนะครับ เลื่อนปฏิเสธการเข้าถึงนะครับ แล้วค่อยลบแอปอืมในส่วนของเอ่อการแจ้งความนะครับเอ่อเดี๋ยวยุทธจะทำไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนนะฮะติดตามช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ยุทธเตือนภัยมิจฉาชีพนะฮะในช่อง YouTube นะฮะก็เป็นช่องสำรองนะครับนะยังไงก็ขอบคุณทุกๆคน มากๆนะครับ แล้วก็ใครที่ผ่านไปได้แล้วเนี่ย แล้วเข้ามาดูยุทธอ่ะ ช่วยคอมเมนต์อะไรประมาณนี้โหขอบคุณมากๆนะฮะผมคนเดียวคงช่วยทุกคนทั่วประเทศไม่ได้ขนาดนี้หรอกนะฮะถ้าไม่มีพวกเราช่วยกันครับนะฮะขอบคุณครับ